ขายยังไงคะ
ขายแบบ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายส้มตำค่ะ
ไหนส้มตำคะ
ทำอยู่ค่ะ ไม่สุกค่ะ
ส้มตำยังไม่สุกเหรอคะ
ค่ะเราต้มมาก่อนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ต้มแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
10 บาทเองเหรอคะ
ค่ะ แบตังมาค่ะ
เอาตังมีค่ะ
มาแม่
นี่ค่ะ
อ่ะขอบคุณ
เอาตังไปแล้วทำไมส้มตำไม่ได้ล่ะคะ
เสร็จแล้วค่ะ10 บาทค่ะ เอาเสร็จแล้ว กินเลยค่ะ
ไหนนะคะส้มตำโอ้โห น่ากินจังเลยนะคะแม่ค้า
ค่ะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
เลยค่ะ
อะไรล่ะคะ
ค่ะกินเร็วดูค่ะ
น่ากินจังเลยเนาะ น่ากินมากเลยค่ะ อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า
ค่ะกินอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เราทำไว้